ฟุตบอลยูโร ใน Center Community
สยนหรือน้องฟีโน่นะครับ ซึ่งเล่นมากับน้องแฟ้มตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับนะ เป็นเพื่อนกันเล่นมาด้วยกันจนจบป .หก นะครับอายุ สิบสอง ปีก็แยกย้ายกันไป แล้วก็และแล้วก็การปลดเวทน้องฟีโน่สาดลูกนี้อู้เสียบมุมเข้าไปอย่างสวยงามพระรามแปดพระรามเก้ามาดูภาพ replay กันนิดหนึ่งนะครับ น้องวีรพัฒน์สุยนต์น้องฟีโน่หมายเลขสิบเอ็ดซัดด้วยเท้าขวาเท้าถนัดโดกระแพงนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เสียบมุมเข้าไปอย่างสวยงามพระรามแปดทำให้ Euro Football Center ตีเสมอแล้วนะครับนะและแล้วนี่มาแสดงความดีใจกันนะครับ น้องแฟ้มกับน้องฟีโน่นะครับ ซึ่งเป็นกันมาว่า ตอนนี้ตีเสมอแล้วนะครับนะหนึ่งประตูต่อหนึ่งมาด้วยกันมาดูภาพ replay นิดหนึ่งนี่ซัดไปนั่นว่า ตอนนี้ตีเสมอแล้วนะครับนะหนึ่งประตูต่อหนึ่งมา
พี่ช้าช้างดำสีใหม่วิ่งไม่เคยคลาย สู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจ